ตั้งแต่เด็กทุกความฝันของเบลล่า ทุกความสำเร็จในวันนี้ โอเค โอเค
ผ่าน
มีความรักความเอาใจใส่ของคุณแม่เคียงข้างเสมอ ผ่านเมนูสุดโปรด ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวทำให้ทุกเมนูกลมกล่อมหอม อร่อยมาก เพราะซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เป็นต้นตำรับจากรุ่นสู่รุ่น อยู่คู่ครัวไทยมานานกว่า สี่สิบ ปี ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เป็นมากกว่าความอร่อย เบลล่า love สุดๆ ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย
ลองนี่สิคะ
น้ำซอสปรุงรสตราฉลากทองเพียงแค่เหยาะ เปลี่ยนอาหารให้หอม ด้วยน้ำซอสปรุงรสตราฉลากทอง
ทุกๆวันที่เราปรุงรัก
ปรุงรส
มาอย่างยาวนาน บอกได้เลย
ไม่เคยเปลี่ยนใจ หมายถึงซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองที่ผลิตจากถั่วเหลืองวัตถุดิบธรรมชาติ ผ่านกรรมวิธีที่ทันสมัย ทั้งต้ม ผัด ทอด นึ่ง ย่าง จิ้ม ปรุงอะไรก็อร่อยอร่อย แน่นอน
จริงใจได้ใจยาวนาน
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง
เตรียมตัวกรอบอร่อยโอเค โอมเพียง น่ากินจัง ทั้งไก่ทอด กุ้ง ปลาหมึกปูอัด ผักมีประโยชน์ กรอบอร่อย
แน่นอนจ้า เพราะชุบด้วยแป้งทอดกรอบตราฉลากทอง จึงทำให้ทุกอย่างกรอบอร่อยมาก
ไหนบอกอมเพียงก็ใช้ตาฉลากทองไง เห
กรอบง่าย อร่อยนาน ต้องตราฉลากทอง